เอาละครับเมื่อวานเราทำลายบ้านเมือง เมืองไอเนี่ยบ้านไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะมาเล่นกันอีกรอบ แล้วก็จะไปดูเกมนี้เป็นเกมที่สองเนาะ โอเคไปดูกันไป คือกัน นั่นนี่เกมเดิมกับเมื่อวานแล้วก็จะมีเกมหนึ่งด้วย มาตูนทำลายพวกแกไม่จบ ทำลาย สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเว้ย ละละละ เราจะเล่นแบบไหนกันดีมา จะใช้ไอ้นี่กันนะจำจี้มะเขือเปาะแปะ จำจี้มะเขือเปาะแปะกะเทาะอ้าวเอาใหม่ดิ จำจี้มะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่นพายเรือออแอนอาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าเอากระจกที่ไหนมาสองเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องดัง ฮู้ แบบนี้นั่นเองโอเคโอเค ต้องใช้ดวงเล่นสักหน่อยเพราะไม่รู้จะเล่นแบบไหน ทำลายแก้วแกโฮ้ย มันจะตกดิเอ้า ขอความเมตตา โอเคทุกคนมาต่อกันต่อเลยปิ้ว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 อุ้ย เอ้าฉันจะแตกแล้วทุกคน เราก็เล่นไปนิดๆหน่อยๆแหละแล้วก็ไปแมปหนึ่งไปเกมหนึ่งเลยเนาะ ขอมาพังไอ้พวกนี้ให้สัตว์ สะใจกันมาแล้วกับเกมเมื่อกี้ ไม่เป็นไรตืบ ไม่เอาไป คือเราต้องปลดล็อกด่านไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้แบบเล่นยาวๆอ่ะโอเคเอ้าทำไมเกิดในนี้ปกติต้องเกิดหน้าบ้านนะ ผมจะพาไปดูเกิดปกติ ผมต้องเกิดตรงนี้แล้วก็จะมีศพ เฮ้ยอย่าเอาซอมบี้นะซอมบี้ตบหน้าแตกเลยนะ เอาซอมบี้เอา ถ้าเอาซอมบี้มาให้ผมผมตบหน้าแตกเลยนะ ห้า สี่ สา โอเค แล้วทำไงอ่ะ เฮ้ยมันต้องมีคนที่เราจัดการ โอเค มาวันที่สอง แผนสอง พังรถ มานี่ไปฉันให้พวก ไหน ตายทุกคนมันหลบเก่ง เก่งอ่ะหลบ เห็นปะ ต้องตีหลังมันแต่มันหลบ เออ นะ แค่นี้เหรอ เพื่ออะไรอ่ะทุกคนงงไหม มาต่อต่อ แล้วคนนั่นอยู่ไหน อยู่ตรงนี้นะ ใครรู้ว่ามันอยู่ไหนแล้วก็พังรถมันเล่นนะทุกคน <laughs> แล้วก็ผ่านอีกด่านมันไม่ข้ามผ่านง่ายนะแต่ก็ด่านเยอะด้วย โอเค ดี ประตูยัง อืมมันก็เป็นแบบนี้ ได้สิต้องคุณ เป็นที่เรียบร้อย มา รู้สึกเกมนี้ไม่ค่อย ของบ้านแตก มาแข่ง ถ้าอยาก อย่างเช่นอันเนี้ยมันจะมีหมา อันด่านท้ายอยู่ที่มันเอาไว้ให้แบบ อยากจะเล่นอะไรก็เล่นนะช่างเรา เราเลยอะ เลือกมาทำไมวะ เตรียมลูกซองคอยยิงละ การที่เราเล่นนะ แล้วก็จะมาวางแผนต้องใช้ อาวุธที่ผมแนะนำก็คือบุญ แค่นี้แล้วก็ ยิงได้สี่สิบนัด ยังไม่เสร็จอีกเหรอ เฮ้ยเอา ออกดูก่อนดิ ไม่ใช่ปุ่มเริ่มใหม่จะออกกดผิด หลับรอเลยทุกคน <laughs> หลับรอก่อนได้นะ <laughs> โอ้ยผมก็เริ่มเมื่อยแล้วเนี่ย ก็เสร็จ ต้องมีสองอีกสามด่านนั่นคือด่านเจ็ดด่านแปดด่านเก้า เราก็จะได้เล่นทับไลท์ อันนี้กันแล้วแบบหนุกๆอะนะ ไม่ต้อง ก่อน แล้ว ทำไมนะตัวระเบิดอาจจะภาพมืดนิดนึง อันนี้แค่ลูกธนูระเบิดจะเก็บมันน่าจะพังแล้วนะ ช่างเถอะเกมมันไม่ค่อยมีตะกะหรอก มันจะต้องใช้โอ้ เราจะให้ขาดใจแล้ว ก็บอกกันแล้วไม่ไม่หรอก ฮ่าฮ่า สะใจกว่าเยอะ เกมนี้เป็นเกมที่ทำให้สะใจมากทุกคน คือจะเล่นแบบเพื่อผ่านด่านเอาก็ได้นะ ได้อะไรได้อะไรได้อะไร เอามาให้พี่เอง ไหนเอ่ยธนูอานะคะ ธนูมันพังทีละชิ้นก็ต้อง ไม่อยากให้พังหลายๆชิ้นน่ะเหรอ ฮะ อันนี้ห้าเลยนะครับทุกท่าน แต่กันยาวๆทุกคนแต่กันยาวๆ จบแล้วเหลือด่านนี้ก็คือด่านที่เก้า เราก็จะได้เล่น อ้าว ป้องกันไอ้คนนั้นจับแต่ถ้าไม่จับมันก็ไม่เป็นไรหรอก อะไรเนี่ยมือไปโดนไอ้ปุ่มนี้อีกแล้ว โอ้ แบบนี้คิดดูใครมันจะเล่นอย่างเร็ว มาเรามาที่ตึกแล้ว แต่เราไม่ได้มาเล่นแบบนี้ ออกก่อน yes yes ดิ เออ รอแป๊บนึงนะ ถ้าเรากดเอาคนจากไอ้นี่มา ถ้าเอาเอเลี่ยนมาก็ได้เลี่ยนก็ได้นะ เสกอะไรสักอย่างเลยก็ได้ แต่จะผมจะสู้กับซอมบี้เอา ก็ไปที่แบบนี้ กดผิด ผมก็จะเป็นซอมบี้ มันฆ่าผมได้ด้วย ใช่ไหม ขอใหม่ก่อนนะ กดผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> เอามา มันจะค่อนข้างยากแล้ว ว่ามันชอบปุ่มมั่ว พอกดแล้วปุ่มมันชอบมั่วก็ โอ้โหใช่ป่ะ ที่รบกับกูด้วย แต่ว่ากูมีโหดอย่างเดียว นี่นะ มันตัวจะนก มาหน้าพวก ตามฉันมาตั้ง คนนึงจะดี รถอยู่ตรงไหนวะ ถ้าเป็นไฟอย่างนั้นเรา ที่อาจจะได้ยินเสียงไอ้นี่นะเขามาเลือกตั้ง เสียงรถเลือกตั้งอ่ะ ไม่รู้จักนักธนูระเบิด ไอ้วะ มาช่วยฉัน ไม่นะที่อยู่ของฉัน แกจะโซฟาให้นอนแล้วก็โต๊ะแค่นั้นแล้ว ปัง เอ๊ะเอ๊ะก็เรียนค่ะ มาแล้วก็มาช่วย ย่า มาที่ดับ ลาลา ทุกคนเราไปข้างในเถอะ ตรงนี้เหรอ อ่ะ ได้ยังได้ยัง ไหนวะ เฮีย เฮีย แต่คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยหนุกอ่ะ ก็ก็จบไปแล้วกันนะ